สวัสดีค่ะ ปรับการป่วยด้วยโยคะกับครูศรีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะด้วยท่าง่ายๆ เพื่อบำบัดอาการออฟฟิศซินโดรมและอาการปวดคอบ่าไหล่และหลังของเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาฝึกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นั่งในท่าที่เราสบายหรือเรียกว่าท่าสุขาสนะโพสนะคะหงายฝ่ามือวางไว้ที่เข่าหย่อนศอกให้เราค่อยๆหลับตาลงช้าๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆผ่านทางรูจมูกของเราทั้งสองข้าง หายใจออกยาวๆช้าๆ ขมวท้องแล้วสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านใน หายใจเข้าลึกๆ เส้นด้านข้างยกและยืดยาวขึ้นมาช้าๆ หายใจออกขมวท้องแล้วสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านใน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆช้าๆ สูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านใน ให้เราค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าๆ นั่งทับส้นเท้าของเรานะคะ นั่งลงไปที่ส้นเท้าแยกเข่ากว้างเล็กน้อย เดินมือออกไปด้านหน้า ให้ศอกตึงหลังยืดให้ยาวลดหน้าผากลงไป กดสะโพกให้แน่นแขนยืดออกไปให้ตึง แนวกระดูกสันหลังยืดให้ยาว หายใจเข้าออกยาวๆช้าๆให้เราค้างไว้ ห้าลมหายใจเข้าออก ห้า สี่ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางหายใจเข้าลึกๆค่ะ วางมือให้กว้างเท่ากับช่วงหัวไหล่เข่าและเท้ากว้างเท่ากับช่วงสะโพกกางนิ้วมือให้กว้างทุกนิ้วและกดฝ่ามือลงไปกดหลังเท้าให้ราบลง ศอกตึง หายใจเข้ายืดแนวกระดูกสันหลังให้ยาวยืดอกยืดคางเงยหน้าคอยืดตึงๆหายใจออกโก่งหลังสูงสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านในและกดคางก้มหน้า หายใจเข้ายืดหลังยืดอกยืดคางให้ตึงเงยหน้า หายใจออกโก่งหลังสูงสูบสะดือกลับเข้าไปลึกๆแล้วกดคางก้มหน้าศอกตึง หายใจเข้าลึกๆยืดอกยืดคางเงยหน้าคอยืดตึงๆ หายใจออกโก่งหลังสูงสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านในแล้วกดคางก้มหน้า หายใจเข้ายืดอกยืดหลังให้ตึงเงยหน้า หายใจออกโกงหลังสูงสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านในกดคางก้มหน้า หายใจเข้าลึกๆยืดอกยืดหลังเงยหน้าคอยืดให้ตึง หายใจออกโกงหลังสูงสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านในแล้วกดคางก้มหน้าไว้ หน้ามองตรงหายใจเข้าให้เราเดินมือออกไปด้านหน้าให้แขนยืดให้ยาว สะโพกโด่งไว้ดึงสะโพกยาวไปด้านหลังนะคะศอกตึงไหล่ตึงให้เราเอาหน้าผากแตะเบาๆที่พื้นแล้วสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านใน อย่าให้หลังส่วนล่างเราแอนนะคะเราจะต้องเก็บสะดือเข้าไปให้เส้นใต้รักแร้ยืดตึงไว้ศอกตึง กดมือกดเท้าให้แน่นค้างไว้ห้าลมหายใจเข้าออก ห้าหายใจเข้าลึกๆออกช้าๆสี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆหายใจเข้าเกร็งหน้าท้องดึงลำตัวเดินมือถอยกลับมา หายใจออกวางมือให้ตรงกับหัวไหล่ ศอกตึง หายใจเข้าลึกๆให้เรายกแขนซ้ายขึ้นมาเปิดไหล่ศอกตึง หงายฝ่ามือซ้ายสอดมาวางทางด้านขวาหายใจออกวางศอกวางไหล่ลงไปกดหัวไหล่ลงไปที่พื้นให้แน่นศีรษะวางราบลงไป หายใจเข้าให้เราเดินมือด้านขวาขึ้นไปวางไว้เหนือศีรษะเรายืดศอกให้ตึง ศอกตึงสีข้างตึงมองผ่านใต้รักแร้ขึ้นมาให้เห็นเพดาน ค้างไว้นะคะห้าลมหายใจเข้าออก ห้า หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆสี่ สาม สอง หนึ่งเลื่อนมือขวาลงมาใกล้กับใบหน้าเรา กดฝ่ามือขวาไว้ให้ดีหายใจเข้าดันลำตัวกลับขึ้นมา ศอกตึงกลับมาในท่า table pose หายใจออก หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นมาเปิดไหล่ศอกตึงไว้ หงายมือขวาสอดมาวางทางด้านซ้ายหายใจออกศอกตึงวางศอกวางไหล่ลงไปกดหัวไหล่แนบพื้นศีรษะต่ำลงไป หายใจเข้าลึกๆให้เราเดินมือซ้ายขึ้นไปวางไว้เหนือศีรษะเราศอกตึงมองผ่านใต้รักแร้แล้วเงยหน้าไว้ หายใจออกยาวๆค้างไว้นะคะหายลงหายใจเข้าออกช้าๆห้าหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ สี่ สาม สอง หนึ่งให้เราค่อยๆเลื่อนมือทางด้านซ้ายลงมา วางมือใกล้กับใบหน้าเราไว้หายใจเข้ากดฝ่ามือและดันลำตัวกลับขึ้นมาตรงกลาง หายใจออกหน้ามองตรงให้เราขยับเข่าของเราเข้ามาใกล้กันนั่งลงไปที่ส้นเท้าของเรา เอามือจับกันไว้ด้านหลังหายใจเข้ากำมือให้แน่นยืดแขนออกไปให้ศอกตึงไหล่ตึง แล้วเงยหน้ามองเพดานไว้หายใจเข้าออกยาวๆให้เราค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าลึกๆหน้ามองตรง หายใจออกสูบสะดือก้มต่ำลงไปช้าๆหลังเราตึงตรงไหนให้เราหยุดแล้วค้างไว้โดยที่สะโพกไม่ยกลอยขึ้นมา กดสะโพกแน่นลงไปที่ส้นเท้าศอกตึงไหล่ตึงแล้วพอหายใจเข้าออกช้าๆค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสูดลมหายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมาตรงกลาง หายใจเข้าคลายมือยืดแขนขึ้นมาแนบหูศอกตึงหายใจลึกๆพับศอกขวาลงมาดึงศอกขวาเข้ามาให้ใกล้หูเราไว้ แล้วค่อยๆยืดอกมองตรงหายใจลึกๆพับแขนซ้ายศอกซ้ายไปด้านหลังจับมือด้านขวาไว้ให้ดีหายใจออก หายใจเข้าลึกๆสูดสะดือเข้าไปกดสะโพกแน่นลงไปที่ส้นเท้ายืดอกยืดหลังมองตรงไว้หายใจออกช้าๆแล้วค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งให้เราค่อยๆคลายมือหายใจออก หายใจเข้ายืดแขนแนบหูศอกเติม พับศอกซ้ายลงมาหายใจออกดึงศอกซ้ายเข้ามาให้ใกล้กับหูเราไว้แล้วพับศอกขวาแขนขวาไปด้านหลัง มือจับกันไว้ให้ดีใครไม่ถึงใช้ผ้าหย่อนลงไป หายใจเข้าลึกๆค่ะยืดอกขึ้นมา หายใจออกสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านในแล้วกดสะโพกแน่นลงไปที่ส้นเท้า มองตรงไว้หายใจเข้าลึกออกยาวค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆคลายมือลงมาหายใจออก วางมือลงไปที่พื้นนะคะหันท้องแขนออกไปด้านหน้ากดฝ่ามือลงไป ถ่ายน้ำหนักไปที่ฝ่ามือของเราและยืดอกยืดหลังไว้ศอกตึงมองไปด้านหน้า หายใจเข้าออกยาวๆช้าๆให้เราค้างไว้ ค่อยๆดึงมือกลับขึ้นมาหายใจลึกๆให้เรากระดกมือไว้นะคะเราจะเอาข้อมือวางไว้ที่ตรงบริเวณขาหนีบเรา หายใจลึกๆให้เรากดข้อมือลงไปแล้วค่อยๆยืดศอก ยืดแขนออกแรงกดลงไปหายใจลึกๆหายใจออกยืดแขนยืดศอกตึงตรงไหนค้างไว้ หายใจเข้าออกช้าๆค้างไว้ห้าลมหายใจ ค่อยๆคลายมือหายใจออกช้าๆคลายเท้าเหยียดขาออกไปด้านหน้านะคะให้เรานะคะเอาเท้าประกบชิดติดกันนะคะแล้วเลื่อนเท้าออกไปด้านหน้านะ ยกเข่าขึ้นมาสอดมือสอดแขนของเราเข้ามาวางมือไว้ ใต้หน้าแข้งหรือหัวเข่าเราสอดมือเข้ามาลึกๆแล้ววางศอกได้วางวางไม่ได้หลังเราตึงตรงไหนเราค้างไว้ตรงนั้น หายใจเข้าลึกๆยืดอกยืดหลังไว้ หายใจออกสูบสะดือเข้าไปลึกๆแล้วค่อยๆพับตัวลงไปช้าๆกดเข่าลงไปให้ใกล้กับพื้นกดสะโพกลงไปให้แน่น ปล่อยคอปลาไหลให้สบายตึงตรงไหนค้างไว้นะคะหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสุดลมหายใจเข้าเงยหน้ายกเข่าค่อยๆคลายดึงมือออกมา หายใจออกช้าๆให้เราชันเข่าและนอนหงายลงไป ยกเท้าด้านขวาของเราขึ้นมานะคะเอาข้อเท้าขวามาวางไว้ที่ต้นขาซ้ายและสอดมือขวาเข้ามาตรงกลางตรงกลาง ยกเข่าซ้ายขึ้นมาหายใจลึกๆเอามือสองข้างนะคะดึงเข่าซ้ายของเราเข้ามาจนเรารู้สึกตึงที่สะโพกแล้วพอ หายใจออกค้างไว้ห้าลมหายใจ พยายามให้หลังส่วนล่างแนบลงไปที่พื้นมากที่สุดนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งคลายมือลงมาช้าๆหายใจออกเอาเท้าขวาของเรานะคะ ไขว่ห้างหรือครอสมาทางด้านซ้ายแล้วใช้มือซ้ายของเราเนี่ยกดเข่าขวาลงมาให้แตะพื้น กดเข่าลงไป ตึงแล้วค่อยๆหันหน้าไปด้านขวาของเราหงายฝ่ามือลดศอกลดไหล่ขวาลงไปมองตามมือ หายใจเข้าออกให้เราค้างไว้ ห้า หายใจเข้าลึกออกยาว สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าหันหน้ากลับมาตรงกลางค่อยๆดึงเข่าดึงลำตัวกลับเข้ามา หายใจออกผ่อนคลายชันเข่าเท้าซ้ายยกข้อเท้าขึ้นมาวางไว้ที่ต้นขาขวาสอดมือซ้ายเข้ามาตรงช่องว่างตรงกลาง หายใจเข้ายกเท้าขวาขึ้นมามือสองข้างดึงเข่าขวาเข้ามาให้ใกล้กับอกจนเรารู้สึกตึงที่สะโพก กดหลังล่างกระเบนเหน็บแนบลงไปที่พื้นคอบ่าไหล่ไม่เกร็งแล้วค้างไว้ หายใจเข้าออกยาวๆห้า สี่ สาม สอง หนึ่งให้เราค่อยๆคลายเท้าลงมาช้าๆหายใจออกเท้าซ้ายไขว่ห้างมาหรือครอสมาทางด้านขวามือขวากดเข่าซ้ายลงมาให้แตะพื้น กดเท้ากดเข่าลงไปแล้วหันหน้าไปด้านซ้ายเปิดแขนซ้ายเปิดไหล่ออกไปวางหลังมือให้แนบลงไปที่พื้น หย่อนศอกคอบ่าไหล่ผ่อนคลายตึงตรงไหนเราหยุดแล้วค้างไว้ หายใจเข้าออกช้าๆห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหันหน้ากลับมาตรงกลางหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆกลับมาตรงกลางชันเข่าเท้ากว้าง เข่าชิดติดกัน ลดมือลดแขนลงมาวางไว้ที่พื้นหงายฝ่ามือไว้คอบ่าไหล่ผ่อนคลายให้เราพักสักครู่ หายใจเข้าลึกๆอกของเราเปิดหรือแผ่ขยายออกไปด้านข้าง หายใจออกสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านในให้หลังล่างของเราแนบลงไปที่พื้น ผ่อนคลายหลังไหล่ช้าๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่อยๆงอเข่าตะแคงขวาไว้ หายใจเข้าดันลำตัวลุกขึ้นมา หายใจออกช้าๆนั่งในท่าสุขาสนะโพสบังมือไว้ที่เข่าหย่อนศอกคอบ่าไหล่ใบหน้าผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ให้เราพนมมือไว้กลางอกสวดโอมพร้อมกันหนึ่งครั้งนะคะหายใจเข้าลึกๆโอม ค่อยๆลืมตาช้าๆขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณที่มาฝึกโยคะด้วยกันในวันนี้ค่ะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ